วันนี้คุยกับโค้ชบาสค่ะ คุณอภิวัฒน์ทวีศิริเวชจาก Liberator ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมาดูภาพรวมกันหน่อยค่ะ SET โอ้โห เมื่อวานนี้ไม่น่าเชื่อมันบวกมาได้ตั้ง 10 กว่าจุดนะ แล้ววันนี้ก็หวังว่าจะไปต่อโค้ชบาสมองยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้เนี่ยย่อตัวลงน้อยการที่ตัวดัชนี SET Index เมื่อวานนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นเนี่ยต้องบอกว่ามีนัยสำคัญนะครับคือลงไปแตะฐานแถวบริเวณแนวรับ
อืม
1230 นะครับแล้วก็มีแรงดึงกลับขึ้นมานะครับแท่งเทียนเนี่ยในรูปแบบราย 240 นาทีเนี่ยจะเป็นรูปแบบเขาเรียกว่าเป็น Morning Star นะครับเป็นรูปแบบการกลับตัวในทางเทคนิคแล้วก็จะเห็นได้ว่าฐานของรอบนี้เนี่ยของตัวดัชนี SET Index เนี่ย นะครับก็ ยกฐานสูงขึ้นนะครับเป็นลักษณะการยกฐานสูงขึ้นเป็น higher low นะครับก็เป็นสะท้อนถึงแนวโน้มที่เป็นเชิงบวกในรอบนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อแม้ว่าวันนี้จะย่อลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับก็แต่ว่าเรายังมองว่าถ้าย่อไม่หลุด
อืม
1230 ฐานโลเดิมเนี่ยเรายังมองว่าเป็นการย่อเพื่อปรับตัวขึ้นต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับก็แนวต้านเราทดสอบนะครับจะอยู่ที่ 1280 นะครับ
อืม
รอบนี้เรายังมอง 1,300 นะครับยังมอง 1,300 เป็นด่านเราทดสอบอยู่นะครับยังมีลุ้นผ่าน 1280 เพื่อทำไฮใหม่ของรอบนะครับทิศทางต่างๆยังดูดีนะครับมีการที่ได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ ดูโฟกันหน่อยก่อนหน้านี้มีการจับมือขายกันร่วมกันระหว่างสถาบันกับต่างชาติ แต่เมื่อวานนี้สถาบันเราซื้อไป 2,000 กว่านะ เป็นไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าต่างชาติเนี่ยเริ่มกลับมาซื้อหุ้น ไทย อีกครั้งหนึ่งนะเริ่มเห็นการสะสมเนี่ยนะครับที่กลับมาดูดีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่า ยอดสะสมมันเริ่ม อ๋อต้องโทษครับต้องบอกว่าต่างชาติเริ่มกลับมาขายหุ้นไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า
อืมอืมค่ะ
ต่อยอดสะสมของตัวต่างชาติของหุ้นไทยเนี่ยเริ่มกลับมามากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยโฟลอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าให้ประเมินการขึ้นรอบเนี่ยอาจจะไม่ได้ไกลมากนักนะครับคือ
อือหือ
1,400เนี่ยคือเป็นเป้าหมายใหญ่แต่ว่าโอเคระยะสั้นอาจ จะเป็นลักษณะการขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
อือหือสถาบันล่ะคะ
สำหรับตัวสถาบัน สถาบันรอบนี้ก็ ยังอยู่ในฝั่งของ ตัว ยังเป็นออกข้างครับสถาบันไม่ได้เห็นเทรนด์ชัดเจนนะเทรนด์ตัวสถาบันก็ยังเป็นลักษณะการ
อือหือ
แกว่งตัวออกด้านข้างไม่ได้ มีทิศทางที่ชัดเจนนะครับสำหรับตัวสถาบันในช่วงนี้นะครับ
อือหือ โอเคค่ะก็เดี๋ยวเราติดตามกันนะสำหรับส่วนของ Fund Flow ค่ะมาดูที่ mai กันบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
mai รอบนี้นะครับก็เริ่มเห็นการตั้งฐานนะครับหลังจากที่ย่อตัวลงมานะครับมีแรงที่จะฟื้นตัวกลับระยะสั้นเดี๋ยวรอดูรอบการ rebound ในครั้งนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะได้เห็นการกลับไปทดสอบ high เดิมนะครับที่
อืม
บริเวณ 255 จุดนะครับมี upside ในการขึ้นนะสำหรับรอบนี้นะครับสำหรับตัว mai ทิศทางก็ยังไม่ได้แย่นะครับคือช่วงนี้ก็
อืม
ย่อตัวลงมาแล้วก็มีแรงฟื้นตัวกลับนะครับยังไม่ถึงขั้นทำ low ใหม่นะถ้า
ค่ะ
mai ทำ low ใหม่เมื่อไหร่อันนี้ต้องระวังแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็
ยังพออยู่ได้
กลางๆนะครับ
ค่ะขอดูทีเฟกซะหน่อยได้ไหมคะเป็นไงบ้างแล้วนะ
จากตัว U25 นะครับก็ เรามองว่าในรอบระยะสั้นเนี่ยการกลับขึ้นมายืน 800 จุดได้เนี่ยผมว่าก็ถือว่ากลับมาดูดีนะฝั่งรองกลับมาได้เปรียบนะมีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวขึ้นต่อตามรอบนะถ้าย่อลงมาใกล้ๆ
อืม
800 จุดเนี่ยเรามองว่าเป็นจังหวะในการเข้าเปิดลองใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ตามรอบเนี่ยมีลุ้นการกลับขึ้นไป test high เดิมที่บริเวณ800 8 825 828 นะครับก็ฝั่งรองยังคงได้เปรียบนะครับสำหรับตัว TFEX นะครับ
ค่ะณขนาดนี้เลย follow ลองไปได้ไหมคะ
จริงๆรอย่อดีกว่าครับรอย่อสัก 805 800 เนี่ยครับสำหรับตัว
สักหน่อยหนึ่งนะ อืม
TFEX นะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูไปที่กลุ่มแบงค์ที่เริ่มมีการประกาศปันผลระหว่างกาลหน่อยค่ะเป็นไงบ้างมองตัวไหนน่าสนใจบ้างคะ
แบงค์เนี่ยในช่วงนี้นะครับคือต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างดีแต่ว่าโอเคระยะสั้นย่อตัวลงมานะครับก็ตัวที่ยัง ดีๆเนี่ยอย่างติดแนวต้านอย่างเงี้ยเรามองว่า KTB อย่างเงี้ยติดแนวต้านแต่ว่าถ้าตัวที่ยังมี upside นะครับคือที่เบรกมาแล้วนะครับเราก็ชอบตัว
อืม
KBank กับ SCB นะครับ SCB เนี่ยย่อมารับได้เลย
อือหือ
นะครับแถวบริเวณ 127.5 นะครับโซนดังกล่าวเนี่ยจะเป็นจังหวะในการเข้าเล่นรอบที่ดีนะครับส่วนตัว KBank วันนี้ก็ย่อตัวกลับลงมานะครับก็ถ้ายังไม่ปิดแกป164 164.165 เนี่ยผมมองว่า KBank ยังไปได้ต่อนะครับยกเว้นถ้าปิดแกปเมื่อไหร่ก็ต้องหยุดเล่นทันทีนะครับ
ค่ะ BBL KKP เป็นไงบ้างคะ
BBL ก็ได้อยู่ครับ BBL ก็แนวโน้มคือว่าโดยรวมถือว่ายังใช้ได้นะครับมีการย่อตัวสลับลงมาก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับมีการที่ได้เห็นการฟื้นตัวกลับนะครับเพื่อขึ้นทำให้ใหม่ยังมี upside นะครับสำหรับตัว BBL นะครับ KKP ติดแนวต้านนะครับติดแนวต้านสำคัญ KKP กับ KTB เนี่ยจะคล้ายๆกันคือติดแนวต้านสำคัญนะครับ
อือหือ
KKP ติดแนวต้าน 58 บาทมีโอกาสย่อพักฐานเกิดขึ้น
อือหือ
นะครับ
ฝั่งพวก leasing อะไรพวกนี้บ้างคะ
สำหรับถ้าตัวFinance ช่วงนี้เนี่ยผมว่าตัวที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยจะเป็นสวัสด์นะในช่วงนี้นะครับก็
อืม
สวัสด์เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับคือฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ต่อเนื่องเปิดแกลบทิ้งไว้ 22.8 ถึง 23.6 นะครับ แต่ว่าจังหวะซื้อเนี่ยผมมองเป็น MTC นะ MTC เนี่ยย่อลงมาใกล้ๆ 36 เนี่ยเป็นจังหวะซื้อเล่นรอบที่ดีแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับแบมก็น่าซื้อครับแบมย่อตัวลงมา
อ่า
นะครับ 7.7 เนี่ยก็ซื้อได้เลยนะครับเป็นจังหวะในการรับเล่นรอบนะครับมีการที่ได้เห็นการอย่างน้อยเนี่ยปิดแกป 7.9 แต่ว่าอย่างดีเนี่ยขึ้นไป แตะไฮเดิม 8.45 เลยนะครับสำหรับตัวแบมนะครับก็
โอเค
ดีครับเล่นได้นะครับ
โอเคค่ะมาที่คำถามคุณผู้ชมบ้างค่ะตัวแรกอยู่ในmai นะคะอิทธิค่ะ ITTHI ค่ะ
ตัว ET sideway down ครับ ET ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตามรอบนะครับยังก็ มีโอกาส
อื
พักตัวลงนะครับอยู่ในรอบของการพักตัวปรับฐานทิศทางหลักก็ไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าตัว
ม
ET น่าจะเป็นลักษณะการ ชะลอตัวตามรอบนะครับมีโอกาสลงไปแตะ low ด้านล่างคือ 1.15 นะครับแล้วก็เสี่ยงที่จะทำ
โอ
low ใหม่
้
ยังไม่แนะนำครับ
my god คุณผู้ชมมาติดอยู่ที่บาท70แหละ
ติดอยู่บาท 70อันนี้อาจจะต้องไปรอถั่วด้านล่างแถว คือถ้ากระแทกโลใหม่อ่ะถั่วได้นะครับเราลุ้น rebound กลับนะครับก็
อืม อืม
จริงๆแนวรับด้านล่างมันอยู่ที่ 1.10 นะครับ
อือหือ
ตรงนี้ก็ไม่ใช่จังหวะ cut อ่ะนะครับก็เดี๋ยวรอดูรอบการสร้างฐานไปก่อนแล้วกันนะครับ
เนาะ ค่ะครึ่งครึ่งกลางๆอยู่พอดีตอนเนี้ยเดี๋ยวมาดูตัวต่อไป TVO ค่ะ
TVO ครับ TVO แข็งแกร่งมากนะครับขึ้นมายืนเหนือระดับ 25 นะครับปรับตัวขึ้นทำไฮใหม่นี่ล่าสุดเป็นการทำไฮใหม่
อืม
ในรอบกว่า เกือบ2ปีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับมีโอกาสที่จะได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อ
อืม
ในด้านถัดไป 27 บาทครับไปต่อครับ TVO นะครับดีมากครับ
โอเค SCC ค่ะ
ปูนใหญ่ไปต่อเช่นเดียวกันนะครับแนวโน้มแข็งแกร่งนะครับ
โอ้ดีเนาะ
ก็คือเป็นลักษณะการขึ้นในรอบใหญ่เลยนะครับก็กลับตัวแล้วนะครับมีการที่ได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อนะครับมีการขึ้น ทดสอบแนวต้านถัดไปคือ รอบใหญ่คือ250นะครับสำหรับตัวปูนใหญ่ก็อยู่ในช่วงระหว่างทางของการขึ้นนะไปได้ต่อนะครับ
ดูจากกราฟแล้วค่ะบางคนไม่กล้าละพอเห็นแท่งถัดไปแล้วมันกระโดดขึ้นไปไม่กล้าเข้าจริงๆมันพอมีแกลบในการขยับไปได้อีกใช่ไหมจังหวะนี้ยังพอเข้าได้ไม่ต้องรอย่อใช่ไหมคะ
ต้องรอย่อครับตรงนี้ไม่ทันแล้วครับการเข้า
<laughs> ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ต้องตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับเมื่อวานตอนเบรก207
อ่าฮะ
210นะครับเต็มที่216นะครับตอนนี้มันขึ้นมาแล้วนะครับ
รอย่อสักเท่าไหร่ดีคะโค้ช
ก็219ถึง216นะครับ
อืมโอเคถ้าใครยังไม่มีของก็เดี๋ยวรอนิดนึงแล้วกันนะคะมันผ่านจุดพีคไปละ PR9 ค่ะ
PNI ก็อยู่ในช่วงระหว่างทางของการพักตัวนะครับก็ ถ้าอยากจะเล่นเก็งกำไรระยะสั้นทำได้นะครับ 22.5 คือฐานแนวรับรอบนี้นะครับหลุดโลเดิม
อืม
21.9 เลิกเล่นนะครับแต่ผมว่า PR9 เทรนด์ไม่ค่อยดีแล้วนะครับมี
อ่า
ระยะสั้นมีโอกาสเด้งจริงเพราะว่ามันลงมาดิ่งลงมาในรอบสั้นค่อนข้างหนักมีโอกาสเด้งสั้นแต่ว่าน่าจะเป็นการเด้งเพื่อพักตัวลงต่อนะครับ
อืม ค่ะ BDMS กับ BH ด้วยค่ะ
BDMS ก็แนวรับ 21 บาท เด้งสั้นเหมือนกันนะครับ เด้งสั้น แล้วก็ภาพใหญ่ยังเป็น sideway down ดังนั้นเนี่ยให้เล่นระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ใครที่เอาชัวร์ไปรอ 20 บาทดีกว่านะครับสำหรับตัวบำรุงราษฎร์ก็กำลังพักตัวลงมานะครับ ก็ชะลอไปก่อนนะครับ ไป ไม่ควรหลุด จริงๆผมว่าอยากให้ต่อราคานิดนึงสำหรับตัวบำรุงราษฎร์
อืม
นะครับ ก็ รอบนี้ stop loss อยู่ที่ 175.5 175 บาท ถ้าหลุดเนี่ยจะไปเจอตรงแนว gap อีกที 168 นะครับ ก็การปิด gap ของตัวบำรุงราษฎร์อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ
ค่ะอยากถ้าอยากเข้าเก็บเข้าได้ประมาณช่วงไหนคะ
จริงๆถ้าเก็บตรงผมแนะนำ 168 นะครับ
168เลยนะโอเคมีตัว GC ค่ะ PTT GC
GC วันนี้ดีดตัวขึ้นมาแรง เป็นจังหวะขายครับ
โห
เป็นจังหวะ เราแนะนำเข้าซื้อตอนจังหวะย่อตัวนะครับ แถววันที่ 28 19 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อเล่นรอบที่ดี แต่ว่าวันนี้มันดีดตัวขึ้นมาแรงแล้ว ดังนั้นเนี่ยเป็นจังหวะขายมากกว่านะครับ
อืมโอเคค่ะสุดท้ายขอกลุ่มท่องเที่ยวหน่อยค่ะมีตัวไหนทั้งการบินแล้วก็โรงแรมที่น่าสนใจบ้างคะ
จริงๆตัวท่องเที่ยวเนี่ยเรายังชอบตัวใหญ่นะครับ อย่าง CENTEL นะครับ CENTEL รอบนี้เนี่ยผมก็มองว่าการ V shape กลับขึ้นมาเนี่ยก็ยังคงรักษาทรงได้ดีนะครับ มีแก่ที่ได้เห็นการขึ้นตี high ใหม่ แนวต้านยังรอทดสอบอยู่ที่ยังคง 30 บาทถึง 34 นะครับก็ไปได้ต่อครับสำหรับตัว
อือหือ
CENTEL นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอราวัณก็ใช้ได้ครับ ย่อตัวลงมาก็เป็นจังหวะในการเข้าเล่นรอบเหมือนกันนะครับก็แนวรับแถว
อือหือ
2.48 2.46 2.50 เนี่ยครับ รับเล่นรอบได้นะครับ
ค่ะ AAV อะค่ะเป็นไงบ้างพวกการบิน
AV เนี่ยแนวจุดสนใจอยู่ที่ 1.20 นะครับ ถ้ายังยืนตรงนี้ได้ก็ยังมีลุ้นที่จะได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ เพื่อ test high เดิม 1.36 นะครับช่วงนี้ sideway สะสมกำลังไปก่อนนะครับ
อืม ค่ะสุดท้ายโฮมโปรค่ะ
โฮมโปรไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โฮมโปรผมว่าเทรนด์ยังเป็นลักษณะการพักตัวอยู่ ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้ต่อ อย่าหลุด 6.85 แล้วกัน ถ้าหลุด 6.85 ต้องชะลอการลงทุนทันทีนะครับ
ค่ะแต่ถ้ามีของอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่จังหวะคัดลอสใช่ไหมคะ
นะครับ ก็รอหลุด 6.85 ค่อย stop loss นะครับ ถ้าไม่หลุดก็ถือต่อได้นะครับ
อ่ะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะโค้ชบาส
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ